ก็สวัสดีครับวันนี้มาดูการทำราดหน้าแบบละเอียดเลยนะนะครับ มาดูกันเริ่มตั้งแต่การเตรียมผักเห็นไหมผักคะน้าเนี่ย ปอกเปลือกแล้วเรียบร้อยเวลากินจะได้ไม่มีเสี้ยนมาดูการหั่นผัก ยอดคะน้าเนี่ยผมไม่เอาปลายใบนะ ผมคิดว่าปลายใบเนี่ยมันเป็นแหล่งสะสมของ ยาฆ่าแมลงนะฮะนะหั่นให้มันเป็นชิ้นเป็นอันนะอย่าหั่นให้มันเล็กๆหั่นให้มันใหญ่หน่อย นะให้มันดูเป็นคะน้าหน่อยนะ อ่ะหั่นให้สวยแบบนี้เลย นะ ชิ้นไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้ยาวมากนี่คือการให้ ให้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 ลักษณะผัก ที่เวลาผัดไปแล้วมันจะไม่โทรมนะความหนากำลังดีผัดไปแล้วไม่เฉาอธิบายแบบนี้นะครับในเรื่องของผักมาดูของเส้น เส้นใหญ่เราใช้เส้นใหญ่ที่มันไม่มียี่ห้อเส้นใหญ่ที่เขาส่งทุกเช้าที่มันห่อกระดาษหนังสือพิมพ์มา เนี่ย นะแกะเส้นออกแล้วเรียบร้อยแบบนี้นะ เห็นไหม นะครับแบบนี้นะอันนี้สำหรับเส้นสำหรับผักนะครับนะ นะครับนะ เข้ามาดูกันนะการให้เต้าเจี้ยวต่อหนึ่งเสิร์ฟเนี่ย อันนี้ผมถือว่าเส้นเยอะไปนิดนึงนะเอาออกหน่อย ถ้าจะชั่งน้ำหนักก็ประมาณผักประมาณห้าสิบกรัมนะ ผักประมาณสักห้าสิบกรัมเส้นสัก ร้อยห้าสิบกรัมรวมแล้วเสิร์ฟหนึ่งเท่ากับสองร้อยกรัมโดยประมาณก็อิ่มกำลังดีนะครับนะครับนะ การให้เต้าเจี้ยวเนี่ยเราให้อย่างนี้เว้ย เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อน โอ้รู้แล้วช้อนหายไหนหมด ช้อนอยู่แป้งสามอัน อะไรอ่ะ อุ้ยช้อนหายอันนี้แป้งมันหนึ่งช้อนลงกับเต้าเจี้ยวแบบนี้นะ เสร็จแล้วกวนรวมกัน เดี๋ยวเราใส่น้ำดื่มหน่อย น้ำดื่มน้ำดื่ม ให้หน่อยดูเดี๋ยวเขามองไม่เห็นเนี่ยในแก้วตอนเมื่อกี้เนี่ยผมถามหน่อยว่าเมื่อกี้เราให้แป้งมันหนึ่งช้อน ให้เต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนถ้าอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งกับน้ำควรจะให้น้ำกี่ช้อน สองช้อนดิ หนึ่งต่อหนึ่งไง กับน้ำไง อ่ะจะได้เป็นลักษณะนี้นะจ๊ะละลายไว้ ยีให้แป้งมันมันเนียนๆเห็นไหม ยีให้นวลแบบนี้นะ เอาให้นวลแบบนี้นะ นี่เต้าเจี้ยวใส่ตอนไหนแล้วมันชอบบอกว่าเชฟไม่ใส่เต้าเจี้ยวอ่ะนี่กูใส่ตอนนี้ใส่ตอนนี้ แบบนี้นะเตรียมไว้เลย อ่ะไปดูกันฮะ อ่ะเดี๋ยวก่อนลืมหมูลืมหมูนะมาดูหมูกันวันนี้ผมใช้เป็นเนื้อหมูสันนอกนะผมชอบเวลามันสุกแล้วอ่ะมันสวยมันขาว นะแต่งหน่อยไม่ต้องไปเสียดายมันเนี่ย ไม่ได้เอาไปทิ้งแต่ไปทำเมนูอื่นได้นะครับนะ เอาพังผืดมันออกซะ อ่าผมขอให้หมูในเสิร์ฟชิ้นนี้ราดหน้าหมูจานนี้ผมเสิร์ฟหมูแค่สามชิ้นนะ แบบนี้จ้ะ หั่นให้มันมีความปราณีตหน่อยเพราะเราเราจะยกระดับราดหน้าธรรมดาธรรมดาขึ้นจาน ขึ้นจานเสิร์ฟแบบร้านอาหารนะครับนะ หั่นไว้นักเรียนด้วย การเตรียมหมูไม่มีอะไร เราใช้ของที่เรามีอยู่ในราดหน้าอยู่แล้วก็ ตรงนี้เราใช้แป้งมันนะ นะครับ ใส่น้ำเปล่านิดหน่อย เห็นไหมฮะ ไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะขยำเลยจ้ะ ขยำให้น้ำมันเข้าไปแทนเนื้อนะ เห็นไหม เห็นไหมฮะ นะ อ่าแค่นี้ แค่นี้เตรียมหมูแค่นี้เราจะได้ราดหน้าหมูอึ่มแล้วนะฮะนะฮะนะฮะ จะถ่ายเพิ่งถ่ายบอกก่อน ดูกันมาดูกันขั้นตอนแรกการผัดเส้นก่อนมาดูซิว่าเขาใส่อะไรกันแน่ในการผัดเส้นราดหน้าเนี่ยผัดเส้นใหญ่เนี่ยเขาใส่ซีอิ๊วดำไหมหรือว่าเขาใส่อะไรกันแน่วะ ตัดเข้ามาใกล้ๆลูกมาเข้ามามาดูกันนะการผัดเส้นเส้นใหญ่ราดหน้านะ นะฮะนะผมเปิดให้เลยนะเคล็ดลับนะครับนะเราใช้ตัวนี้นะครับไม่ได้ใช้ซีอิ๊วดำนะ มามาดูกันว่าผัดยังไงผัดได้ถึงนะ ผัดให้ถึงไฟนะฮะมาดู ไม่ต้องกลัวไหม แต่ให้กลัวด้ามกระทะหลุดนะเอ้ย อ่า เห็นไหมฮะ ค่อยถูกกันแกง อ่ะมาดูกัน อ่าตอนนี้นักเรียนจะเริ่มได้กลิ่นหอมของแป้งแล้วใช่ไหม อ่าทีนี้การยิงซอสการยิงซีอิ๊วขาวเนี่ย ให้ยิงลงขอบกระทะแบบนี้จ้ะ อ่าให้แบบนี้จ้ะ ผัดต่อจะให้เส้นสุกนะจ๊ะ ราดหน้าผัดเส้นเกรียมๆหน่อย โอเค จะได้เส้นราดหน้าหน้าตาแบบนี้นะครับสีสวยไหม แต่ว่าไม่ได้ดำและดมกลิ่นเลย กลิ่นมันจะไม่ขึ้นมากวนใจเรานะไม่มีกลิ่นซีอิ๊วดำขึ้นมากวนใจเราเพราะกลิ่นนี้มันจะไปกับเครื่องปรุงถูกไหมครับ อ่ะทีนี้มาถึงขั้นตอนการทำ ทำน้ำราดหน้ามาผมให้ดูชัดๆ ทำไมผักผมถึงเขียวสด ทำไมผักผมถึงเงามีคนถามมา นี่จ้ะ เพิ่มเติมเหล้าจีนนิดนึง อ่านะครับ ทีนี้เมื่อกี้ตอนเราทำข้าวเราใส่ข้าวเท่าไหร่ หนึ่งเฟี้ยคือหนึ่งเสิร์ฟเนาะ ปรุงยังไง ปรุงยังไง ปรุงเหมือนข้าวผัดปู ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ปลายช้อนพริกไทย ชูรสไม่ใส่ เอาหมูลงตอนนี้แหละ หนึ่ง สอง สาม หมูสุกผักสุก เต้าเจี้ยวลงเลย เต้าเจี้ยวกับแป้งมันที่เราผสมไว้เมื่อตอนต้น ให้ใส่ก่อนนะค่อยปิดแก๊สนะ โอเคตามที่เราจีนนิดนึงจ้า อ่ะตากล้องหยุดตั้งเลยจ้า เอาเสร็จแล้วนะจ้าราดหน้าหมูอึมนะ อ่า เราจะได้หมูอึมๆแบบนี้จ้ะ หมูอึมๆแบบนี้จ้ะ แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันเป็นฟองๆมาเสียรสชาติราดหน้าเราจ้ะ นะสมัยโบราณไม่มีหรอกนะ นะทำกันแบบนี้นี่จ้ะ แล้วก็อย่าลืมนะราดหน้า พริกไทย อ่าเป็นไงน่าทานไหมครับ นะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูราดหน้าแบบละเอียดลองทำทานกันดูนะครับขอบคุณมากครับ